มา
มาสัมภาษณ์
พาด
คุณแม่เนาะ
จ้า
นิว เอาสมุดกับอันนั้นให้หน่อยลืมวันนี้
เดี๋ยวหยุดใหม่ด้วย
เดี๋ยวโยน
<laughs> โอ้ย
ผัดคุณแม่เรื่องโอย
นะ เรื่องจร
เรื่องเจิรียงเรื่อง
งประวัติความเป็นมาในการฝึกซ้อมตั้งแต่คุณแม่เรียนเป็นยังไงเนาะ
พี่แชมป์ถ้าเอาติดไปตรงนี้จะดังได้ไหม
นะ นั่งได้ไหม
สีตุสีตุบอลเต็นมัน
เออนี่เอาติดตรงนี้เลยนี่
นะ
เออไม่ทันจ่อเอง
ติดนี่เลยนะ
นี่ติดไว้ตรงนี้นี่
การเรียน
อ่ะวางไว้นี่เลยนะ
มาสัมภาษณ์เรื่องเจรียง
อ่า
วัฒนธรรม ประเพณี สารเราเนาะ
นะ
เออ
ไหน
สารไทยเราสเรีย
นะ เอา